A I คืออะไร มันคือระบบอัจฉริยะที่เรียนรู้ วิเคราะห์ และทำงานได้คล้ายมนุษย์ โดยเรียนรู้จากข้อมูลจำนวนมหาศาล และที่สำคัญคือทำงานอัตโนมัติ ช่วยลดภาระงานซ้ำซ้อนให้คุณครูได้มากครับ แล้วทำไมครูต้องรู้ A I เพราะ A I กำลังเปลี่ยนแปลงโลกการศึกษา การรู้จักใช้ A I จะทำให้คุณครูได้เปรียบ เพิ่มประสิทธิภาพการสอน เตรียมพร้อมสู่อนาคต และเพิ่มพูนทักษะดิจิทัลที่จำเป็นในยุคนี้ครับ มาดูกันว่า A I ช่วยคุณครูได้ยังไงบ้าง ช่วยแบ่งเบาภาระ ไม่ว่าจะเป็นสร้างสื่อการสอน เตรียมบทเรียน หรือจัดการเอกสาร A I ช่วยได้หมด ช่วยประเมินผล A I ตรวจข้อสอบ วิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งของนักเรียน และให้ฟีดแบ็กได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว ช่วยสื่อสารและพัฒนา A I ช่วยตอบคำถามทั่วไป และแนะนำแหล่งเรียนรู้ใหม่ๆ ให้ครูพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลาครับ เห็นไหมครับว่า A I คือเครื่องมือทรงพลัง ที่เข้ามาช่วยงานคุณครูได้อย่างรอบด้าน ถึงเวลาแล้วที่เราจะเปิดใจเรียนรู้ A I เพื่อสร้างสรรค์การเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และเตรียมพร้อมสู่การศึกษาในอนาคตด้วยกันครับ ขอบคุณครับ